สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนครับ รายการ I Love Math by ครูโจนะครับ อี พี ที่ สิบเอ็ด ครับ วันนี้จะมาสอนเหมือนเดิมเลยก็คือมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นตอนที่สองนะครับ จากคราวที่แล้วใช่ไหมคุณครูอ่ะลองพิสูจน์ดูโดยการเอามุม ของสามเหลี่ยมมาฉีกออกแล้วมาต่อกัน ได้เป็นรูปข้างล่างนะครับ พอต่อกันปุ๊บมันได้เป็นมุมตรงนะครับ มุมตรงมันมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหมายความว่ามุมภายในสามมุมรูปสามเหลี่ยมเนี้ยเอามารวมกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับ มีสามมุมซึ่งมีขนาดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเอง ก็คือเอามุมกมาบวกกับมุมขมาบวกกับมุมคอได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ตัวอย่างนะครับ จงหาขนาดของมุมกนะครับ อันนี้เป็นงานทบทวนเนาะ คุณครูก็จะมีมุมมาให้แล้วสองมุมใช่ไหมจาก อี พี เมื่อวานที่เราลองเรียนกันไป อี พี ก่อน อี พี ที่สิบ เวลาจะหามุมที่มันแบบไม่มีเลขอยู่ทำยังไงเอ่ยนะครับ เราเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาตั้งเลยนะครับ มุมกนะครับ จะเท่ากับเอาหนึ่งร้อยแปดสิบองศามาตั้งเนาะแล้วลบกับมุมที่เขาให้มานะครับ ซึ่งมุมที่เขาให้มาก็คือมีมุมขอไข่เป็นสี่สิบห้าองศา กับมุมคอควายห้าสิบห้าองศา นักเรียนเอามารวมกันเลยครับ เอามุมที่เขาให้มามารวมกันนะครับ สี่สิบห้าบวกห้าสิบห้านะครับ ได้หนึ่งร้อยองศาพอดีเลยนะครับ นักเรียนก็เอาหนึ่งร้อยองศาที่เรารวมกันได้เมื่อกี้ เอามาลบกับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยองศาก็ได้เท่ากับแปดสิบองศานั่นเอง สรุปก็คือมุมกมีขนาดเท่ากับแปดสิบองศานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะในการหามุมที่หายไปหนึ่งมุมนะครับ อันนี้ก็จะมีรูปมาให้เนาะ แล้วก็มีเลขมาให้สองเลขนักเรียนก็ทำแบบนี้ได้เลยนะ แต่สำหรับวันนี้ครับ คุณครูจะ ไม่ให้รูปสามเหลี่ยมมาแล้ว แต่คุณครูจะบอกมาว่ามุมที่หนึ่ง มุมที่สอง กับมุมที่สามอ่ะมีขนาดกี่องศาบ้างนะครับ นักเรียนใช้วิธีการเดิมเลยก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งไว้ในใจแน่นอนนะครับ และสิ่งที่เขาให้มานักเรียนเอามารวมกัน แล้วก็ไปลบกับหนึ่งร้อยแปดสิบเมื่อกี้เนาะ อ่ะดูข้อนี้ที่หนึ่งบรรทัดแรกก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาให้มาเป็นหกสิบองศากับหกสิบองศา เขาให้หามุมที่สามนะครับ ถ้าใครงงนักเรียนลองวาดรูปขึ้นมาเองก็ได้อะ ประมาณนี้นะ มุมที่หนึ่งอ่ะคุณครูใส่หมายเลขหนึ่งไว้ หมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสามนะครับ ข้อนี้เขาให้มาเป็นหกสิบองศาสองอัน มีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนาะ คุณครูก็จะเขียนเลขหกสิบลงไป กับหกสิบลงไป และมุมที่สามเขาไม่ให้เลขมาก็คือว่างเปล่าเอาไว้ ถ้าใครยังแบบดูตารางไม่เป็นเนาะสามารถวาดรูปขึ้นมาได้นะครับแล้วนักเรียนก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งครับ ลบกับ มุมที่เขาให้มานะครับก็คือหกสิบกับหกสิบรวมกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบก็เท่ากับหกสิบองศานั่นเองสรุปมุมที่สามนะครับมีค่าเท่ากับหกสิบองศาเนาะ ทุกข้อทำเหมือนกันหมดเลยนะครับวันนี้มีให้สิบข้อเนาะ ทำเหมือนกันหมดเลยก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งแล้วก็ลบด้วยมุมที่เขาให้มาสองมุมนะครับ มาถึงข้อที่สองบ้างนะครับ ข้อที่สองเขาให้มุมที่หนึ่งมาเป็นเก้าสิบกับมุมที่สามมาเป็นยี่สิบเจ็ดนักเรียนเอามารวมกันก่อนลูก เอาเก้าสิบบวกยี่สิบเจ็ดไว้ก่อน ได้เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนาะ เสร็จแล้วนักเรียนเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมา ตั้งครับ แล้วลบกับที่เรารวมกันได้เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดองศานะครับ อ่ะ อันนี้ถูกยืมไปเหลือเจ็ดอันนี้ถูกยืมเอ่อเป็นสิบ สิบลบเจ็ดเหลือสามนะครับเจ็ดลบหนึ่งเหลือหกนะครับหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมุมที่หายไปก็คือหกสิบสามองศานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะในการทำนะครับใครยังงงอยู่นักเรียนวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็ใส่เลขในมุมได้เลยนะครับ ข้อที่สามบ้างนะ ให้มุมหนึ่งมาเป็นหนึ่งร้อยสิบหกให้มุมสามมาเป็นสิบสามเอามารวมกันก่อน เอาหนึ่งหนึ่งหกมาบวกกับสิบสามก่อน หกบวกสามเป็นเก้า หนึ่งบวกหนึ่งได้สองแล้วก็หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าองศาอยากรู้มุมที่หายไปตรงกลางเอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งครับ แล้วลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าองศานะครับ ได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดองศานั่นเองนะครับมุมที่หายไปก็คือห้าสิบเอ็ดองศานะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะขอลบหน่อยนะ อ่ะไปดูข้อที่สี่ครับคุณครูจะทำให้ดูทุกข้อเลยนะ ข้อสี่นะครับมุมที่ให้มามีสี่สิบแปดองศากับสี่สิบแปดองศาครับ นักเรียนเอาสี่สิบแปด สองตัวนี้มารวมกันก่อนนะครับสี่สิบแปดบวกสี่สิบแปด นะครับอ่ะแปดบวกแปดได้สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่บวกสี่ได้แปดทดหนึ่งเป็นเก้า อ่าได้เก้าสิบหกองศาใช่ไหมล่ะเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาตั้งเลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบกับเก้าสิบหกองศาได้เลยนะครับ ก็จะได้เท่ากับแปดสิบสี่องศานั่นเองนะครับคำตอบนะครับของข้อสี่ช่องที่หายไปก็คือมีค่ามีขนาดเท่ากับแปดสิบสี่องศานั่นเองนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ห้านะครับของสไลด์นี้นะครับข้อข้างล่างสุดเลยนะครับ ข้อล่างสุดนะเขาให้มาครับเป็นเจ็ดสิบเอ็ดองศากับสามสิบเก้าองศาเอามารวมกันก่อนนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดบวกสามสิบเก้านะ หนึ่งบวกเก้าได้สิบ ศูนย์ทดหนึ่ง เจ็ดบวกสามได้สิบทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับรวมกันได้หนึ่งร้อยสิบองศานะครับอยากรู้มุมหนึ่งที่หายไปนักเรียนเอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งเลยแล้วลบกับหนึ่งร้อยสิบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสิบก็ได้เท่ากับเจ็ดสิบองศานั่นเองนะครับดังนั้นแล้วนักเรียนก็ใส่เลขลงไปได้เลยเป็นเจ็ดสิบองศานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนิดนึงเนาะ อ่านไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับ อ่ะข้อหกถึงข้อสิบ ข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบวันนี้มีสิบข้อนะแบบฝึกหัด อ่ะข้อหกก่อนเอาห้าหกองศากับแปดเอ็ดที่เขาให้มามารวมกันก่อนครับ ห้าหกบวกแปดเอ็ดนะครับ ได้เจ็ดได้สิบสามอ่ะได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดองศานะครับอยากรู้มุมที่หายไปนะครับเอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้ง แล้วลบกับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็ได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับ สิบอันนี้ถูกยืมไปเหลือเจ็ด สิบลบเจ็ดเหลือสาม เจ็ดลบสามเหลือสี่ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอบสี่สิบสามองศานั่นเองนะครับข้อหก ข้อเจ็ดบ้างนะครับเขาให้มาเป็นหกสิบหกกับเก้าสิบนะครับ นักเรียนเอาหกสิบหกองศากับเก้าสิบองศามารวมกันก่อนนะ หกสิบหกองศา บวกเก้าสิบองศาอ่ะ บวกกันได้หกบวกกันได้ห้าได้หนึ่งอ่ะได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกองศานะครับอยากรู้มุมที่หายไปมุมที่สามของข้อเจ็ดนะที่เว้นว่างไว้เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งลบกับหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็จะได้เท่ากับยี่สิบสี่องศานั่นเองนะครับ ยี่สิบสี่องศานั่นเอง อ่ะข้อต่อไปข้อที่แปดครับ อยากรู้มุมตรงกลางที่หายไปในข้อแปด ข้อแปดตรงกลางหายไปนะครับ นักเรียนเอาเจ็ดสิบสององศาทางด้านซ้ายกับเจ็ดสิบสององศาทางด้านขวามารวมกันก่อน เจ็ดสิบสองบวกเจ็ดสิบสอง ได้สี่ได้สี่ได้หนึ่งอ่ะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ อยากรู้มุมที่หายไปเอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งเลยครับ ลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ที่เราคิดเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะเหลือสามสิบหกองศานั่นเองนะครับ ข้อแปดนะครับมุมตรงกลางตอบสามสิบหกองศานะครับ อีกสองข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับของ อี พี นี้นะครับ ข้อเก้านะข้อเก้าข้อเก้ามุมที่เขาให้มานะครับมียี่สิบสององศากับสามสิบเอ็ดองศานะครับ เอายี่สิบสองบวกสามสิบเอ็ดก่อนเลยนะครับสองบวกหนึ่งได้สาม สองบวกสามได้ห้านะครับคำตอบคือห้าสิบสามองศาอยากรู้มุมที่หายไปมุมที่สามที่เว้นว่างไว้เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งเลยครับ ลบกับห้าสิบสามองศานะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับอันนี้ถูกยืม เป็นสิบเหลือเจ็ดอ่ะสิบลบสามเหลือเจ็ด เจ็ดลบห้าเหลือสองแล้วก็หนึ่งลบศูนย์เหลือหนึ่งตอบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดองศานั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายของ อี พี นี้ข้อสิบครับ มุมที่เขาให้มามีสองมุมเหมือนกันมีเจ็ดสิบแปดองศากับห้าสิบสี่องศา เอามารวมกันก่อน แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองทดหนึ่งเป็นสิบสามนะครับได้หนึ่งร้อยสามสิบสององศาอยากรู้มุมแรกที่หายไปนะครับมุมที่หนึ่งนะครับเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาตั้งเลยแล้วก็ลบกับหนึ่งร้อยสามสิบสององศานะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่ากับสี่สิบแปดองศานั่นเองนะครับเราก็ตอบไปในข้อสิบว่าเป็น สี่สิบแปดองศานั่นเองนะครับมุมที่หนึ่งเนาะก็ประมาณนี้นะครับนักเรียนก็วิธีการทำก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งไว้ในใจนะครับมุมที่เขาให้มาสองมุมนักเรียนเอาไปรวมกันก่อนแล้วเอาไปหาผลต่างจากหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็จะได้คำตอบมุมที่เหลือนั่นเองเนาะข้อนี้นะครับ อี พี นี้จะไม่วาดรูปสามเหลี่ยมเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาให้เลขมาสองมุมและนักเรียนก็หาอีกมุมหนึ่งได้เลยนะก็ประมาณนี้นะครับในการ ทำนะครับในการหาขนาดของมุมที่เหลือนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ